ระบบป้องกันฟ้าผ่าในอาคารนะครับ ซึ่งระบบป้องกันฟ้าผ่าหรือ Lightning System Protection เนี่ยนะครับ มันก็มีด้วยกันอยู่ 2 ระบบ ระบบแรกเขาเรียกว่าระบบ ESE คือ Early Streamer Emission เป็นระบบป้องกันฟ้าผ่าที่เราใช้บนหลังคา หรือว่าบนดาดฟ้าของอาคารที่มีการออกแบบป้องกันระบบฟ้าผ่านี้ ส่วนอีกระบบหนึ่งก็คือระบบ Faraday Cage ซึ่ง 2 ระบบนี้มีความแตกต่างกัน แล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เดี๋ยวเราพูดถึง Early Streamer Emission นะครับหรือ ESE นะครับก็คือเป็นระบบป้องกันฟ้าผ่าที่ตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของอาคารนะครับ ซึ่งวิศวกรก็จะออกแบบไปนะครับหรือไม่ก็ตามมาตรฐานวสทไว้ก็จะระบุไว้ว่าความสูงของเสาล่อฟ้าเนี่ยต้องมีความสูงไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ แล้วก็ต่อท่อลงมา ข้อดีข้อหนึ่งของระบบ ESE เนี่ยก็คือเดินสายหรือว่ามีหัวล่อฟ้าเนี่ยเพียงแค่ชุดเดียวไม่เหมือนกับอีกระบบหนึ่งก็คือ Faraday Cage เนี่ยก็คือมันจะต้องมีหัว Air Terminal นะครับกำหนดตามจุดต่างๆ โดยรอบของตัวอาคาร โดยมีรัศมีที่ป้องกันฟ้าผ่าได้กี่เมตร ฉะนั้นหัวล่อฟ้าจะมีจำนวนเยอะกว่า สายล่อฟ้าก็จะมีจำนวนมากกว่านะแท่ง ground rod ก็จะมีจำนวนมากกว่านะครับฉะนั้นระบบ Early Streamer Emission เนี่ยก็จะมีความประหยัดมากกว่านะครับหากคอนเทนต์นี้ดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบริษัทเราด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องงานขายงานตลาดออกแบบก่อสร้างก็ติดต่อมาที่บริษัทเราได้นะขอบคุณครับ